ผมวันนี้ก็พูดภาษาไทยเหมือนเดิม ต่อจากคลิปก่อนนะผมก็ใช้รูปเดิมเนาะ ก็คืออัดต่อจากคลิปก่อนเลย คือผมจะแปลสำหรับคนที่แปลไม่ออกนะผม คือช่วงนี้นะผมมีอาการปวดหัวแบบ 3-4 วันมาแล้ว 5 แล้วครับผม 5 วันมาแล้ว เบาเสียงหน่อยหนู 5 วันมาแล้วนะผม แล้วก็แบบเกิดอาการปวดมากๆ แบบปวดไมเกรนนะครับผม แล้วทีนี้มันก็แบบมีอาการแบบไม่ไหวอะ คือวันศุกร์มันคือวันอะไร วันสอบผมเว้ย มันคือสอบกลางภาค แล้วแบบผมปวดหัวมาก ปวดแบบจะเป็นจะตายเลยอะ แล้ววันนั้นผมสอบวิชาแรกคือคณิตครับผม แล้วแบบสรุปมาผมสอบผ่านเฉยเลยเว้ย คือผมก็ตกใจเว้ย ทีนี้ตอนเย็นวันนั้นอะ ผมอะตั้งแต่คาบ 5 ยันกลับบ้านเที่ยงคืนตี 1 คือแบบผมไข้ขึ้นแล้วไข้มันไม่ลงเลยครับ แบบจนถึงวันเสาร์ช่วงเที่ยงๆ ไข้เพิ่งลง แล้วแบบผมก็แบบไม่สบายไง ทีนี้ผมก็พยายามรักษาอาการนะครับผม ทีนี้วันอาทิตย์ก็ดีขึ้น แบบไม่มีแบบไข้ละ พอวันจันทร์มาผมก็ยังไม่หายปวดหัวครับ ผมแบบเป็นหนักด้วย แบบไมเกรนอะ หันซ้ายหันขวาไวไม่ได้ ก้มไม่ได้ มันตุ๊บๆ เลยอะ แล้วแบบผมตาแพ้รังสี แบบยิ่งโดนแสงยิ่งปวด แบบยิ่งทรมานใหญ่เลยครับผม แบบก้มไวไม่ได้ ตาแพ้รังสีที่สว่างไม่ได้อะไรเงี้ย แบบไม่ได้เลย แบบแสงอาทิตย์ยิ่งไม่ได้อะไรเงี้ย โคตรทรมาน แล้วแบบวันจันทร์ผมก็ได้หยุดเพราะว่ามันไม่ไหวนะผม วันอังคารมาคือคาบพละผมคือแบบว่า อยู่ดีมันก็สว่างอะจ้า แล้วผมก็ปวดไงทีนี้ แล้วอยู่ดีมันก็มืด แล้วตาผมปรับไม่ทัน คือมันทรมานผมมากเลย ผมก็เลยไปนั่งปิดตาแบบอยู่เงียบๆ เป็น 10 นาทีอะ แล้วเพื่อนมาเจอ <laughs> คือแบบว่า คือผมมาบอกเล่าอาการนะผม ที่ไม่ได้ทำคลิปลงก็ขออภัยนะผม แต่ว่าใครชอบใครติดตามนะ ชอบภาษาอีสานนะ บอกได้นะผม สามารถพูดได้นะครับ จูบมัว ฝากติดตามไว้นะผม ภายใน 10 สิงหานี้นะครับผม ถ้ามีผู้ติดตามถึง 50 คนจะมีชาเลนจ์พิเศษนะครับ เหมียว